สวัสดีครับผม มีนนะครับนักศึกษาแพทย์ธยนัทพิชิตวงศ์ก็ตอนนี้กำลังเรียน คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับชั้นปีที่สองครับ ที่ผมอยากเป็นหมอเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่สบายบ่อยนะครับแพทย์เนี่ยนะครับก็เป็นคนรักษาผมผมก็เลยอยากเป็นหมอเพราะว่าผมจะได้ไปรักษาคนอื่นต่อด้วยครับเหมือนที่หมอมารักษาผมครับ ผมเป็นเด็กตรังครับก็ออนดีมานด์เนี่ยที่ตรังมันยังไม่เปิดก็เลยต้องเดินทางเอาเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาเรียนที่หาดใหญ่ครับก็เรียนเสาร์อาทิตย์ทั้งวันแล้วก็ค่อยกลับไปวันจันทร์ไปเรียนที่โรงเรียนใหม่ครับ การเตรียมตัวอีกอย่างก็คือพ่อจะเป็นคนไกด์ตารางเวลาในการเรียนให้ balance กันให้ผมสามารถทำทั้งกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วก็เรียนพิเศษได้ครับ พอขึ้นช่วงม ห้าขึ้นม หกอะครับถึงกับทะเลาะกับพ่อครับเพราะว่าคือมันเหนื่อยมากๆแล้วทำไมพ่อต้อง ยังให้เรียนอีกทำไมพ่อไม่เคยถามเราเลยว่าเฮ้ยเราเหนื่อยมากแล้วนะเราเรียนแค่นี้ก็พอแล้วนะเรามีความรู้เพียงพอที่จะไปสอบเข้าแพทย์แต่ว่าพ่อก็ยังให้เรียนอีกก็มีทะเลาะกันเลยแหละทะเลาะครั้งนี้ก็ถือว่าหนักมากๆสำหรับผมครับ
ถ้าอย่างนั้นไอ้ฝันที่อยากเป็นหมอก็ไม่ต้องเป็นมาแล้ว
พอตอนนั้นทะเลาะกันผมไม่ได้คุยกับพ่อเป็นอาทิตย์เลยใช่ไหมหนังสือไม่แตะอะไรไม่แตะแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้สอบสนามหนึ่งอยู่พอดีผมไปสอบสนามนั้นแล้วผมพลาดก็เลยคิดว่าเอาแล้วทำไมเราไม่ฟังพ่อตั้งแต่ตอนนั้นทำไมเราแบบเราต้องทะเลาะกับพ่อในเมื่อพ่อก็หวังดีกับเราไอ้ตารางเรียนที่พ่อเขียนมาพ่อก็เหนื่อยก็เลยคิดว่าเฮ้ยพ่อทำขนาดนี้แล้ว เรายังไม่รับไปอีกยังไง มันก็ไม่ได้แล้วครับก็เลยต้องกลับไปคุยแล้วก็ต้องขอโทษพ่อครับ ก็ตอนขอโทษก็มันก็มีเสียใจจากที่เราสอบไม่ได้ครับแล้วก็มีแบบรู้สึกผิดมากเลยที่ไปทะเลาะกับพ่อเพราะว่าคนที่หวังดีกับเราคนที่แบบอุตส่าห์เหนื่อยเพื่อจัดตารางเวลาให้เราครับแต่ว่าเราดันไม่เอาตารางนั้นเราลงดันไปว่าเขาอะไรแบบนี้ก็เสียใจมากครับก็เดินเข้าไปขอโทษไปกอดพ่อก็ <laughs> มีน้ำตาไหลบ้างตอนนั้นก็รู้สึกขอบคุณพ่อตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยครับ สนามต่อไปก็คือพวกมอครับมอรับตรงผมก็ สอบมอรับตรงก็ได้ครับสนามหลังจากมอก็พวก เจ็ดวิชาสามัญครับเจ็ดวิชาสามัญวิชาฟิสิกส์เต็มร้อยคะแนนครับก็ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะได้เต็มร้อยนะคะแนนก็ติดถึงแพทย์จุฬาครับแต่ว่าผมเลือกเรียนที่นี่เพราะว่ามันใกล้บ้านแล้วก็ผมอยากกลับไปหาพ่อบ่อยๆเหมือนกันครับ
รอยยิ้มและความสุขในวันที่ลูกประสบความสำเร็จในชีวิต คือความภาคภูมิใจของพ่ออย่างแท้จริง